มาทุกท่านมาทุกคนนะใครที่ชอบฟังดวงเรามาลองฟังดวงประจำสัปดาห์กันเนาะ ว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นยังไงเนาะนะครับผมก็ จะมาทำนายให้ฟังเนาะเป็นในรูปแบบของการพยากรณ์หรือการทำนาย ไพ่ทาโร่ทุกท่านนะมาลองฟังกันดูครับ ว่าในมุมมองของตัวผมเองเนี่ย นะมีความคิดเห็น ว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงเนาะขออนุญาตดู ปฏิทินนิดนึงนะครับโอเคเป็นการทำนายในช่วงวันที่สิบเจ็ด ถึงยี่สิบสามสิงหาคม ยี่สิบเจ็ดถึงสิบสามสิงหาคมนะครับ อ่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูกันว่ามุมมอง ของผมเนี่ยมองดวง ประจำสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ เริ่มจากคนวันอาทิตย์นะครับไปจบวันเสาร์มามาฟังกันเนาะ อ่ะคนวันอาทิตย์ครับ ฝากติดตามด้วยทุกท่านนะ อ่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยกลับมาแล้วนะครับเงียบๆไปนานนานโขเลยทุกท่าน อ่ะจัดย้ายบ้านใหม่นะอ่ะ วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามสิงหาคมวันอาทิตย์ครับได้ไพ่เจ็ดดาบทุกท่าน โอเคจะอธิบายให้ฟังเนาะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันมีความหมายลักษณะแบบ สังเกตนะครับจากรูปเอาไพ่ชุดนี้มันจะดูง่ายก็จะเหมือนมีนายทหารคนหนึ่งนะ แอบนะ ขโมยอาวุธนะเรียกว่าเหมือนเอาอาวุธแบก จากคลังอาวุธไปอีกที่หนึ่งนะครับเป็นความหมายมันออกเป็น สองแบบนะอ่าเอาพูดอย่างนี้ก่อนเนาะคนวันอาทิตย์นะครับเจ็ดดาบดาบดาบก่อนเนาะดาบนี่มันจะเป็นลักษณะของอุปสรรคลักษณะของ ความยากนิดๆนะแต่เจ็ดเนี่ยจะมีความ เจ้าเล่ห์ฉลาดหน่อยๆนะครับที่จะทำให้สิ่งนั้นนะครับ สำเร็จนะจากความคิดของเราอาจจะมีเหรียญนิดๆนะเออถ้าใช้พอเหมาะพอควรมันก็มันโอเคมันก็ดูดีนะครับในอีกความหมายหนึ่งนะท่านนะ เจ็ดดาบเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ เรานะกำลังถูกเอารัดเอาเปรียบสังเกตยังไงนะครับเอาง่ายๆว่า ในช่วงนี้ในสัปดาห์นี้นะเรากำลังจะได้ทำอะไรกับใครไหมมีคนมาชักมาชวนนะครับ ให้เราไปทำงานด้วยไหมนะหรือให้ช่วยเหลืออะไรบ้างไหมนะครับถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยให้เราระวังนิดนึงว่า เขาอาจจะมาไม่ดีนะหรืออาจจะแบบ มาในลักษณะแบบ มีผลประโยชน์แอบแฝงที่เราเสียประโยชน์ด้วยแต่ถ้าหาก มันเสียและคุ้มสำหรับเรานะครับก็ โอเคจัดไปนะครับอาจจะเป็นแบบ ค่าธรรมเนียมจ่ายใต้โต๊ะอะไรแบบนี้ทุกท่านนะเออ ถ้ามองในด้านอื่นๆกันล่ะนะครับเพื่อที่เราจะเข้าใจได้ง่ายๆเนาะสำหรับ คนที่ทำงานอยู่นะครับพนักงานข้าราชการประจำต้องตอบต้องตอบเลยว่ารู้สึกอึดอัดนะครับ รู้สึกอึดอัดรู้สึกเบื่อรู้สึกอยากจะย้ายนะครับมันเป็นความรู้สึกแล้วก็ เบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้านะครับเออมันดูแล้วไม่ถูกไม่ควรเราเราก็รู้สึกว่าว่าไม่อยากยุ่งอะไรแบบนี้นะหรือ เบื่อตรงนั้น อยากจะลาพักร้อนนะครับอยากจะหยุดพักผ่อนหย่อนใจนะครับ หรืออยากจะออกเลยอะไรแบบนี้นะครับเออดังนั้นถ้าใครก็ตามที่ กำลังรอเรื่องของการโยกย้ายนะครับหรือกำลังจะเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนงานโยกย้ายพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวแม้กระทั่งอพยพนะครับไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล จะเข้าเกณฑ์ลักษณะดีรวมถึงการพักผ่อนด้วยอันนี้จะดีนะครับ อ่า แต่ถ้าไม่สามารถไปได้มันหมายถึงอึดอัด หนักใจกับเรื่องที่เจออยู่นะให้อดทนนะครับให้อดทน หลักๆเนี่ยเราเสียเปรียบนะถ้าเราจะทำอะไรก็ตามเสียเปรียบเสียประโยชน์ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ เออเว้นแต่เรามีเขาเรียกว่า ฉลาดแกมโกงนิดๆนะที่จะเอาชนะอุปสรรคนั้นนะก็ เป็นในรูปแบบนั้นด้วยถ้าเป็นเรื่องการเงินล่ะนะครับเงินเจ็ดดาบเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ การเงินไม่ค่อยดีนะครับเหมือนเหตุให้เสียไปง่ายๆนะครับเสียเหลี่ยมเสีย ง่ายๆโดนโดนหลอกนะครับหรือเขาเรียกว่าลงทุนผิดที่นะก็เลยไม่เกิดประโยชน์ นะหรือแบบให้คนหยิบยืมเขาสัญญาว่าจะคืนเร็วๆปรากฏว่าไม่แบบนี้นะครับเรื่องการเงิน เรื่องธุรกิจนะครับถ้าหากไปเจรจาพูดคุย ใดๆก็ตามแต่นะครับอย่าเพิ่งรีบตกลงดูให้ละเอียดถี่ถ้วน นะครับถ้าหากมีคนชักชวนแนะนำบอกให้ไปดูนั่นดูนี่นะครับ ไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้ ศึกษาดูไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบนี้ อ่าเพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้มีแนวโน้มที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกถูกโกงให้ลงทุนอะไรแบบนี้ทุกท่านนะ ในมุมของความสัมพันธ์นะครับเจ็ดดาบก็ต้องระวังนิดนึงไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ความสัมพันธ์กับคนรักนะครับมันมีอะไรบางอย่างปิดบัง ถ้าแย่หน่อยถึงขั้นแบบ เพื่อนแทงข้างหลังนะครับคนรัก มีบางอย่างปกปิดจับได้ทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินชู้สาวความรักความลับพูดปิดความลับอะไรบางอย่างดังนั้นคนวันอาทิตย์นะครับ สรุปง่ายๆต้องระแวดระวังในทุกอย่างอะไรที่ไม่ดีเราจะเห็นนะครับเราจะเห็น อะไรที่ไม่ดีเราจะเห็นเราจะได้รับรู้นะครับมาแล้วจะเกิดเป็นเรื่อง แล้วก็กลุ่มคนวันอาทิตย์งดลงทุน งดการไว้เนื้อเชื่อใจที่แบบใจซื้อใจในช่วงนี้เพราะเจ็ดดาบมันเป็นไพ่ไม่ดีเด่นสำหรับการ เดินทางพักผ่อนหย่อนท่องเที่ยวลาพักร้อน นะครับโยกย้ายนะไปดูงานนะงดลงทุนจะเป็นเรื่องดีใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้ ให้ระแวดระวังไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของ คู่ค้าทางธุรกิจ เพื่อนฝูงนะครับ คนรักที่จะมารักมาชอบมาจีบมันจะเป็นความรักที่ไม่ถูกต้องนะท่านนะโอเคประมาณนี้วันอาทิตย์นะครับยาวนิดนึงไพ่เจ็ดดาบมันมีความหมายที่ค่อนข้างจะ ซับซ้อนนิดนึงนะครับในความหมายของพ่อหมอนะนะครับสำหรับของท่านอื่นเนี่ย ก็เราก็ไม่รู้นะโอเคครับต่อมาครับวันจันทร์มาดูกันบ้างว่าสัปดาห์นี้ พี่ๆน้องๆที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะ ขออนุญาตดูประเด็นนี้นิดนึงสิบเจ็ด ถึงยี่สิบสาม สิงหาคมวันจันทร์ ไปวันจันทร์ครับขึ้นมาเป็นแปดดาบครับทุกท่าน สัปดาห์นี้ไม่ค่อยดีนะแปดดาบนะครับขอ อธิบายนิดนึงนะดาบเนี่ยนะครับมันเป็นอุปสรรคเหมือนที่เราพูดเนาะ แปดเนี่ยมันเป็นแบบมามาทุกทิศนะครับดังนั้นเราระวังนิดนึงนะอยู่ดีๆจะได้เรื่องอะไรแบบนี้นะครับอยู่ดีๆก็ มีเรื่องมาซะงั้นอาจจะเป็นแบบ เรื่องอดีตนะหรือแบบคนใส่ร้ายนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ดีนะแปดดาบก็ต้องทางนี้ว่า คนวันจันทร์ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะครับแล้วก็อารมณ์ ก็อย่าใจร้อนจะพูดจะคุยสิ่งใดนะครับใจเย็นๆนะเออ เขาเรียกว่าก่อนจะพูดอะไรออกไปเนี่ยไตร่ตรองให้ดีนะแล้วก็ไม่ต้องไป แกล้งใครนะแบบนี้บางทีเขาอาจจะคิดจริงและอาจจะเป็นเรื่องนะครับ ดังนั้นถ้าเรา มองถึงเรื่องของ การงานก่อนงานจะเจออุปสรรคครับ นะจะเจอปัญหาเยอะเลยนะดังนั้นนะกลุ่มคนวันจันทร์เนี่ย ขอให้มีภาระรับผิดชอบใดๆที่เกี่ยวกับการงานรีบจัดการสะสางให้เต็มที่ทำให้เต็มที่นะครับแบบนี้เพราะงานจะเกิดปัญหา นะธุรกิจก็เช่นกันนะครับก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะมี การคุยที่ ไม่เข้าใจกันแล้วเกิดเป็นปัญหานะครับอยู่ขอให้เราเขาเรียกว่า คุยให้เคลียร์ดูให้ดีลืมอะไร พูดคุยตกลงสิ่งใดมันตรงกันไหมนะครับแบบนี้แล้วก็ควรจะมีสัญญาอะไรที่ชัดเจนจะดีนะครับ เรื่องของการเงินตัวนี้หนึ่งนะขึ้นแปดดาบเนี่ยจะเป็นช่วงที่จังหวะที่ใช้เงินเยอะนะครับหากคุณคิดจะลงทุนนะครับตามความแนะนำ ของผมนะนะครับที่เราไปคิดเองไม่ควรลงทุนนะครับในช่วงนี้เพราะว่ามันจะเสียมากกว่าได้นะครับ สอง สาม สอง สามแล้วนะเออเตือนเป็นเรื่องที่สามเนาะหากเราจะมันจะต้องเดินทางไปไหนนะครับระแวดระวังให้ดีให้ดีแปดดาบเป็นลักษณะของระวังเรื่องร้ายนะครับเรื่องไม่ดีรออยู่ตรงนั้นเรื่องทะเลาะนะครับหรืออาจจะเป็นนะครับ ความหมายของมันอีกอย่างหนึ่งคือระวังสุขภาพอุบัติเหตุ นะครับแบบนี้ต้องระวังนิดนึงนะแล้วก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็ถ้าเราทำอะไรที่มันผิดไม่ถูกนะครับ เราต้องระแวดระวังกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองในละแวกนั้นด้วยเพราะแปดดาบ ระวังเป็นความคดีนะแบบนี้นะครับ หรือ เจอเรื่องไม่ดีนะครับ แปดดาบอยู่ในกลุ่มของสุขภาพอุบัติเหตุแล้วก็ผ่าตัดนะครับในความหมายของมันเนาะดังนั้นอ่ะเอาง่ายๆคือระวังนะเจ็บไม่เจ็บตัวนะครับเจ็บใจอะไรแบบนี้แล้วก็หากมีปัญหาอะไรอยู่ในช่วงนี้ถ้าคิดจะไปเคลียร์จะไปพูดจะไปคุยนะมัน มันยังคุยไม่ได้นะครับแบบนี้แล้วก็ ในเรื่องของการมองงานใหม่นะครับหางานใหม่สัปดาห์นี้ไม่เด่นครับนะในความหมายของมันคือว่ายังไม่ได้ให้ใจเย็นๆค่อยๆเสาะหาไปค่อยๆดูไปนะ แบบนี้อ่าดังนั้นกลุ่มคนวันจันทร์ทักนี้ครับว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก สุขภาพนะครับช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนะ คนที่นะมีปัญหาความรักนะครับระวังนะจะทะเลาะกันหนักหรือถึงขั้นแบบ ห่างกันสักพักอะไรแบบนี้ดังนั้นถ้าหากรักใครรักใครชอบใครอยู่นะครับให้อดให้ทนนิดนึงแล้วก็พูดคุยให้ชัดให้เจนถ้าหากมันไม่ไหวจริงๆค่อย ทางใครทางมันอะไรแบบนี้นะครับสรุปวันจันทร์สัปดาห์นี้ให้ระวังทั้งการงาน งานสองคำมีปัญหาครับหางานใหม่ยังไม่ได้เรื่องของการเงินนะครับหากคิดจะลงทุนจะทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่เหมาะนะครับมันจะเสียมากกว่าได้นะเรื่องของการเดินทางจะไปไหนมาไหนสำรวจตรวจตราให้ดีความพร้อมนะครับร่างกายรถรถที่เราจะไปนะครับ แบบนี้หรือดูให้ดีว่าคนที่ไปกับเราเขามีอะไรที่มัน ไม่ดีไหมไม่งั้นอาจจะไปซวยด้วยกันนะครับแบบนี้ดังนั้นนะสัปดาห์นี้คนวันจันทร์อยู่ในความไม่ประมาทจะทำอะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้มีสติแล้วก็ ไม่ต้องไปกลั่นแกล้งใครนะครับคิดให้ดีก่อนพูดแล้วอย่าใจร้อนนะมันก็จะดีเองนะครับ โอเคต่อไปครับวันอังคารครับสัปดาห์นี้ดีไม่ดีนะสิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมวันอังคารครับมาดู มาเป็นห้าดาบมาสัปดาห์นี้มีแต่คนได้ดาบเนาะนะครับจากไพ่พอหมอเรื่องนะ ฟังไว้เล่นๆดูท่านฟังสนุกสนานฟังไว้แบบ เป็นเรื่องอะไรที่มันแบบ เหมือนเรื่องเรื่องเล่านะครับนะมันเป็นความหมายของ ไพ่นะครับห้าดาบเป็นลักษณะของญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุนทำอะไรก็มีคนขัดแข้งขัดขาหากทำงานรวมกันเป็นกลุ่มก็ไม่ได้ใจเราถ้าหากเราไม่ใช่ผู้นำนะครับแบบนี้ดังนั้นน่ะสัปดาห์นี้ถ้าคิดจะทำอะไรกับใครนะครับแล้วเราไม่ได้เป็นตัวนำเนี่ยบอกเลยมันออกมาไม่ดีนะ มีแต่อารมณ์นะครับแบบนี้ต้องทักเลยนะครับอารมณ์แล้วก็ทำแล้วก็มันติดมันขัดมันสะดุดไปไหนคนก็ไม่ชอบนะดังนั้นน่ะ หน้าตา น้ำเสียงนะเราจะต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสเอาให้มันอยู่ในใจถ้าไม่ชอบอะไรก็ตามนะ นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสพูดให้เพราะนะครับอยู่ในใจไม่ต้องประชดประชันใครไม่งั้นนะ หลายๆอย่างในสัปดาห์นี้จะสะดุดนะเรื่องของการเงินกลุ่มดาบมันไม่ค่อยดีนะเงินมันกระเด้งกระดอนออกไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายระวังเรื่องของการเสียตังค์หน่อยนะทุกท่านนะแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กับคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับคู่ค้าทางธุรกิจนะเพื่อนฝูงบริวารคนรักระวังนิดนึงจะใช้ภาษาที่ไม่ไม่เพราะนะครับต่อกันเอาง่ายๆคือระวังขัดแย้งหรือทะเลาะกันทุกท่านนะไม่ค่อยสามัคคีกันในช่วงนี้ดังนั้นให้ปรับให้เปลี่ยนนะให้สามัคคีกันนะครับให้ใจเย็นๆให้อดทนอะไรหลายอย่างมันจะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับสรุปสัปดาห์นี้ดีไม่ดีเรียกว่าติดขัดครับถ้าอารมณ์หรือใจร้อนนะครับหรือแบบต้องทำให้สำเร็จเรียกว่าดันทุรังหลายๆอย่างนะมันออกมาไม่ดี ดังนั้นน่ะกลุ่มคน วันอังคารขอให้ ใจเย็นๆพูดให้เพราะหลายๆอย่างจะราบรื่นแต่ถ้าหากตามความหมายของดวงประจำสัปดาห์แล้วตอบเลยว่าติดขัดในหลายๆด้านนะท่านนะ มีปัญหาในหลายๆด้านว่าจะเป็นการงาน เรื่องของเงินนะเรื่องของความสัมพันธ์กับคนเรื่องของความรัก นะครับเรื่องของผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่นะ ไม่ค่อย ถูกโฉลกกันเลยช่วงสัปดาห์นี้นะโอเคต่อไปวันพุธครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมวันพุธ The Sun ครับทุกท่านนั่นเป็นไพ่ The Sun นะโอ้วันพุธนี้สัปดาห์นี้ดีท่านนะ คิดอ่านวางแผนจะทำการใดๆก็ตามไพ่ The Sun เนี่ยเป็นลักษณะของทำออกมาแล้วดีนะครับมันเป็นช่วงที่ได้คิดจะริเริ่มสิ่งใดก็ตามแต่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่า มันเป็นผลดีนะครับ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับชื่อเสียงประสบความสำเร็จการเริ่มต้นการเกิดใหม่อุบัติใหม่ ได้งานใหม่นะครับมีสมาชิกใหม่มาเกิดนะหรือ มีโครงการใหม่ๆนะครับเอาง่ายๆนะถ้าคิดจะทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะคนวันพุธ ทำออกมาได้ดีนะแล้วหากคุณเป็นบุคคลมีชื่อเสียงก็จะยิ่งเด่นยิ่งดังนะครับในช่วงสัปดาห์นี้และหากผลงานหากคุณได้รับผลงานใดๆหรือรับภาระหน้าที่ใดๆรับมันนะครับเพราะขึ้น The Sun เนี่ยมันออกมาดีแน่นอนดังนั้นสรุปนี้ครับวันพุธนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้นะถ้ามีโอกาสเข้ามาจัดเลยนะครับอย่านอนรอนะไม่งั้นมันอาจจะเป็นแค่ข่าวดีอะไรบางอย่างนะครับทำให้ตื่นเต้นเฉยๆอะไรแบบนี้แต่ถ้าหากเรานะครับมุ่งมั่นกับสิ่งที่เราหวังตั้งใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงิน เรื่องของชื่อเสียงนะครับเรื่องของสิ่งที่มุ่งหวังอยากจะทำให้สำเร็จก็จะเป็นการงานการเงินความรักทุกๆด้านนะครับขอให้คุณมุ่งมั่นเต็มที่มันออกมาดีแน่นอนจะไม่ลงลึกนะครับดังนั้นนะทักนี้ครับวันพุธดีแน่นอนถ้าจะไม่ดีนะก็ให้ระวังเรื่องของสายตาเนี่ยนะ อย่างนั้นดีหมดนะครับดังนั้นก็ไม่ลงรายละเอียดลึกก็ยินดีด้วยกับกลุ่มคนวันพุธสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณทำมาค้าขึ้นนะครับ งานเงินความรักออกมาดีดังนั้นคุณมุ่งสิ่งใดบางคนมันได้ทุกเรื่องไง หากคุณมุ่งสิ่งใดเต็มที่กับสิ่งใดเต็มที่กับงานคุณก็มีข่าวดีเกี่ยวกับการงานถ้าคุณต้องการงานใหม่ นะอยากจะเริ่มโครงการอะไรต่างๆนานาจัดไปเร็วท่านนะ มันทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ โอเคปิดประตูให้ด้วย โอเคครับเรามาสรุปกันต่อเนาะเมื่อกี้มี คนเข้ามาหานะครับอ่ะก็ต้องทักว่าสัปดาห์นี้วันพุธตามที่พูดครับเรามุ่งมุ่งมั่นมุ่งหวังตั้งใจทำอะไรก็ตามแต่ มันจะออกมาดีแน่นอนนะครับนะจากที่ผมศึกษามาเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวข้องกับไพ่ทาโร่นะไพ่ยิปซีนี่แหละนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคนวันพุธอย่ารอช้าอย่าให้มันหมดสัปดาห์ไปโดยไม่ได้ทำอะไรนะครับเป็นสัปดาห์ที่ดีของคุณแน่นอนนะครับนะโอเคครับต่อไป เป็นกลุ่มคนวันพฤหัสนะครับผมก็วันนี้มาดูกันว่ามันดีไม่ดีนะครับนะ วันพฤหัส สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาคมวันพฤหัสครับขึ้นเดวิลโอ้โห ช่วงนี้ต้องงดลงทุนแล้วเนาะ <laughs> ขึ้นขึ้น Devil นี่มันมืดมันมัวเหลือเกินนะไพ่ Devil นี่ไม่ค่อยดีท่านนะเป็น เอ่อ ที่ดูรูปเนาะมันเป็นแบบ เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ดูจากรูปก็ไม่ค่อยดีอะไรที่เทาๆงดเลยนะครับอะไรที่ทำแล้วเทาๆงดเลยจะไปไหนมาไหนจะเดินทางเนี่ยถ้าไปกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ถ้าขับรถไปเองก็ต้องระวังนะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเรื่องไม่ดีต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะนะแล้วก็สัปดาห์นี้กลุ่มคนวันพฤหัสถ้าจะไปไหนก็ไปกลางวันแล้วเล่าไปกันหลายๆคนจะดีแล้วท่านนะถ้าใครจะไปด้วยก็ต้องดูด้วยว่า มันไว้ใจได้ไหมมันมีอะไรผิดบ้างไหมนะถ้าไอ้คนเทาๆไม่ต้องผ่านไปท่านนะ อ่า แล้วตัวผมนี่เดินทางบ่อยนะไปติดต่อธุรกิจนั่นนี่นะครับ แล้วก็อาชีพเสริมก็ตอนนี้ก็เป็นหมอดูนะครับนักพยากรณ์แต่ก่อนเนี่ยอาชีพหลักผมนะหมอดูเนี่ยหลายปีมานี่นะครับ อ่ะ ดังนั้นกลุ่มคนวันพฤหัสต้องดูก่อนว่าในช่วงนี้มีใครเข้ามาในชีวิตไหมนะครับ มาในรูปแบบของคนชักชวนทำงานลงทุนไหม หรือมาชอบเรานะหรือมาชวนเราหรือพาเราไปทำอะไรไหมขึ้น Devil นี่ไม่ดีครับนะเขาจะเอารัดเอาเปรียบ นะเล็งถึงเอาประโยชน์จากเรานะเอาง่ายๆเหมือนเหมือนโกงเหมือนหลอกเราท่านนะ อะไรที่มันดีๆภาพดีๆในสัปดาห์นี้ให้คุณระวังการตัดสินใจอะไรที่สำคัญที่มีผลต่อการใช้ชีวิตเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานเรื่องธุรกิจ นะ ศึกษาให้ดีดูให้ดีอย่างน้อยก็ให้มันข้ามผ่านสัปดาห์นี้นะประวิงเวลาไว้ยกเว้นอะไรที่ได้ พูดคุยดูไว้แล้วมันชัดมันเจนนะครับ เออก็จัดไปแต่ถ้าเป็นตัวผมเนี่ยสัปดาห์นี้ก็จะชะลอไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุน นะครับการเดินทางการเจรจาต่อรองต่างๆนานาสัปดาห์นี้ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยนั่น ยังไม่ค่อยเต็มที่คือคุยไว้นะก็คุยแต่จะไม่รับปากนะครับก็ต้องบอกว่าดูก่อนในแบบนี้นะครับอ่า ทักอย่างนี้แล้วกันนะครับนะคนที่ทำงานอยู่นะพนักงานข้าราชการประจำระวังที่ทำงานนะที่ไอ้เรื่องของงานจะมีปัญหานะครับดังนั้นนะมีภาระรับผิดชอบใดๆสะสางจัดการให้ดีเรื่องของการเงินนะครับต้องระวังนะมันจะเป็นช่วงเสียมากกว่าได้นะครับดังนั้นนะหากคิดจะลงทุนจะซื้อสิ่งใดมาก็ตามแต่นะดูให้ดีนะบอกเลยว่าเรื่องของการเงินการลงทุนนั้นไม่เด่นนะครับ เรื่องของความสัมพันธ์กับบุคคลนะครับเรื่องของเพื่อนฝูงต่างนานานะถ้าหากพูดคุยกันก็ต้องระวังนิดนึงถ้าขึ้น Devil เนี่ยอาจจะมีการนินทาใส่ร้ายให้ร้ายกันก็เป็นได้นะครับก็ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะครับ คนโสดนะถ้าคุณรักใครชอบใครนะครับ นะโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะก็ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะเป็นคนที่มี เจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วนะครับแบบนี้อ่า แล้วถ้าหาก คนโสดเออคนโสดพูดไปแล้วนะคนมีครอบครัวคนมีคู่คนมีแฟนก็ต้องระวังนิดนึงการเผลอใจนะหรือ เรื่องของมือที่สามนะครับแบบนี้เออก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็ คนที่ชอบเพศเดียวกันขึ้นไพ่เดวิลถ้าหากเป็นคนโสดนะก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ ชอบคล้ายๆเรานะแต่ถ้าหากเป็นคนมีคู่กับมีแฟนอยู่แล้วนะคนที่ชอบเพศเดียวกันก็ต้องระวังนิดนึงขึ้นแบบนี้ปัญหาความรักจะเกิดนะครับ สรุปวันพฤหัสสัปดาห์นี้ดีไม่ดีนะ อยู่ในความไม่ประมาทในทุกๆเรื่องนะครับอยู่ในความไม่ประมาททุกๆเรื่องไอ้ที่มันดีเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของเรื่องเทาๆอ่ะมันดีมันเด่นแล้วก็อะไรก็ตามที่ อยู่กลางคืนงานกลางคืนนะครับ ไอ้ที่เป็นภาพล่อลวงอะไรแบบนี้นะครับแสงสีเสียงอันนั้นเด่นหมดนะฮะแต่ถ้าหากใครก็ตามที่อยู่ที่ที่สว่าง นะงานที่มันถูกต้องก็ต้อง เป็นสัปดาห์ที่เราต้องระมัดระวังนะแล้วก็เรื่องของความคดีก็ต้องระวังด้วยนะครับ เรื่องของสุขภาพนะลำไส้ใหญ่ระบบสืบพันธุ์นะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะ สรุปสัปดาห์นี้ดีไม่ดีเป็นพฤหัสสัปดาห์นี้อยู่ต้องอยู่ในความไม่ประมาทในทุกๆกิจกรรมนะอย่าไปตระหนกนะครับ คือแบบนี้ผมก็ไม่ได้ตระหนกอะไรมากแค่เราเพิ่มความระวังแล้วก็เวลาจะทำแล้วก็ตามแต่เนี่ยดูให้ชัดก็พอนะครับเอออย่าไปตระหนกนะครับอ่ะ ต่อไปครับ กลุ่มคนวันศุกร์สัปดาห์นี้ดีไม่ดีวันศุกร์ โอ้โหนะวันศุกร์นะ สิบเหรียญเลยทุกท่านนะสิบเหรียญนี่เป็นไพ่การเงินที่ดีนะครับนะ ก็ยินดีกับคนวันศุกร์นะครับนะทุกคนจะค้าจะขายสิ่งไหนก็ตามแต่โดยเฉพาะเรื่องของอสังหานี่จะเด่นมากนะครับขอให้จบในสัปดาห์นี้แล้วก็ เรียกว่าจะมีเหตุให้ได้เงินนะครับลดหลั่นตาม บุญภาวาสนาส่งบางคนก็เยอะนะครับบางคนก็เป็นจำนวนหนึ่งพอให้ได้ชื่นใจนะ วันศุกร์เนี่ยเรื่องของการทำมาค้าขายเรื่องของเงินเรื่องของทรัพย์ เหมือนกันการซื้อการขายการจะได้ทรัพย์การขายทรัพย์ จะเด่นมากโดยเฉพาะด้านอสังหาหรือสิ่งที่เราอยากจะขายอยากจะได้นั่นแหละนะครับในสัปดาห์จะดีถ้าขึ้นสิบเหรียญเนี่ยถ้าหากเป็นการลงทุนนะครับเรื่องของการค้าการขายเงินเต็มมือกันนะบอกเลยนะครับหากเราไม่ได้อยู่ในแวดวงของการค้าการขายนะครับเราอยู่ในแวดวงของเรื่องของการทำงานคือใช้ชีวิตทั่วไปก็จะมีข่าวดีเข้ามานะครับอาจจะเป็นแบบเรื่องของการงานเจริญเติบโตนะครับมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของถูกใจอาจจะเป็นเงินเป็นของก็ได้ทุกท่านนะก็จะเป็นข่าวงานมงคลขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานงานมั่นหมายสู่ขอความจริงจังความชัดเจนบางอย่าง แบบนี้นะครับเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของกลุ่มคนวันศุกร์มุ่งมั่นตั้งใจวางแผนจะทำใดๆก็ตามแต่นะมันไม่ได้เป็นโชคนะ มันเป็นสิ่งที่วางแผนไว้นะครับจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องทรัพย์นะครับเรื่องของการค้าการขายแบบนี้นะไม่ลงลึกเลยสุดท้ายวันเสาร์ครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม สิงหาวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะก็มองการไกลครับคิงถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าเนี่ยเขามีความสามารถในการต่อรองพูดคุยเรื่องการบริหารจัดการเรื่อง งานบุคคลนะทรัพยากรที่มี มันมันมันเป็นแบบคนไพ่คนฉลาดนะไพ่คนวางแผนเก่ง นะติดอย่างเดียวไม่ละเอียดรอบคอบต้องมีคนติงติงเตือนเตือนแนะนำอะไรแบบนี้จะดีนะครับ บ่งบอกถึงว่าสัปดาห์นี้กลุ่มคนวันเสาร์นะนั่งไม่ติดที่แน่นอนนะมันจะมีเรื่องมีบางอย่างให้ได้ทำนะเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเติบโตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเติบโตเรื่องของงานเติบโตเรื่องของการเงินนะครับหรือทำให้มันแบบโตขึ้นนะอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยนิดนึงแต่จบสัปดาห์แล้วประสบความสำเร็จคุยงานงานก็จบจบดีเรื่องของการเงินเรื่องของการค้าการขาย ค้าขายเหมือนดีนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะอาจจะ รายจ่ายมันมันออกไปนะครับสรุปคนวันเสาร์ งานดีการเงินเข้ามาออกไปใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยวันเสาร์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นช่วงที่แบบ เต็มที่นะกับงานหรือนะกิจกรรมถ้าหากเราไม่ได้ทำงานแล้วกิจกรรมที่เรา มีเข้ามาในช่วงสัปดาห์นี้ก็ทำให้ตื่นเต้นหน่อยนะครับโอเคครับทุกท่านประมาณนี้นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ